พ่อยังให้กินข้าวอีกไปแล้ว
คนเก็บกินแก่เก็บต่อ เก็บกินดิ เก็บกินแก่ท้องแก่ ไม่เป็นไร อะไร
น้องย่านนี่บีมาม่าน้องเลยออกให้เปีย
นี่เด้นี่
แล้วก็
พอก็แม่ก็อยู่หลังรถ
โอ้บังเห็บตกบังเห็บตก ตายแห้งไรปะ
มันเป็นหูร้อนนะมันจะหน่วยใหญ่
โอ้โห โอ้โปกโปกโปก
อุ้ยยังมีความเสียหลายเลย
อะไรจังหวะน้ำปลาน้ำปลามาหลง โอ้เป็นผงไปไปกันเลย เนี่ยมีพร้อมจงมีเก็บ
โอ้ตายตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบังเห็บบัง
โอเคมาหลง
เอาออกมาได้ไหม
ไปไป ไป
ต้นไม้ไหม ต้นไม้คุมทางอันขวางทางไหม โอ้ยต้นไม้ล่ม ต้นไม้ขวางทางไปมาได้ ล่มก็แห้งเถอะวะ เดี๋ยวป๋าลงไปเอาแป๊บเดียวเนี่ย
เปิดมาเป็นเลย
ร้อนออกเนี่ย โอ้ยมาเล่นน้ำพอดีฝนตกลัดทางเนาะ <coughs> มาเห็บกระตกพร้อมลมยางแห้ง
โอ้ยมันล่มมันล่มวัดเลยว่ะ
ต้นไม้ต้นไรล่มเบิด
ล่มเลยว่ะ
โอ้ยพี่นะ
ว่ามันล่มแห้งอยู่ได้ตอนทำเพียงเสือผาเนาะ ตอนนั้นมาคือจะ ยืนจนเปียกเบิดไว้บ่หัน
หนูเลยมาก่อนเลยแหละ
โอ้ยต้นนี่ก็หักว่ะมันมาคล้องนี่คักๆเลยนี่
เออนี่ต้นนี้นะคะ
ต้นยางหักเลยนี่
โอ้ยจะพอจะติดระยะ
พายุเห็บพายุเห็บ
พายุมีคนอื่นขึ้นไปก่อนแล้วกันเท่ากับบทท่าเลย
ตกใส่รถปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กอยู่
ที่ได้ก็ถาม
ไม่เห็นหลายปีแล้ว
ก่อนแห้ง เอาเอ๊ะบอกกันแก้บอกเอ๊ะออกได้หน่อยออก แต่ไม่ได้นะต้นยางก็แก่ละมาไม้ต้น
เอ๊ะเขามาทางไหนเมื่อกี้เนี่ยวะ
ไปทางไหนนี่ค่ะ ซ้ายซ้าย
ตายบ่
ตรงไปต้นยางเขาปลูกไม่เคยปีจังเป็นมา
โอ้ตายและบ้านในงานนี่ หารถกูอีกอะ อย่าไปโลดได้อยู่แน่นหาดิ
โอ้มาแล้ว
โอ้โห
โอ้ยลงทาง
มึงต้นนี่ต้นนี้มันตันทางพ่อเมื่อกี้นี่ มาคล้องนี่คักเลยลมมึงแห้งเมื่อกี้นี่
จะได้ต้นยางเนาะ
นี่เลยนี่ตันเนาะ
โอ้ยต้นนี้มันที่ไป
ต้นนั้นฮักต้นใหญ่นะ
พวกยูค่าต้นมึงไงมันบิดเลยนี่
มันแกงดีกว่าแล้วมันมาขอ
เบิ่งต้นนี้ไปใส่นี่ต้นนี้ไปใส่นี่เห็นบ่เห็นแต่ตอมันเห็นบ่ มันแล้วต้นนี่นี่เด้นี่โอ้ย
ตัด
ปาโถมันหันไปเลยเด้นี่
มันมาสายนี่
มันมาสายนี่เกียบมันไปมองเขาเล่นน้ำเมื่อกี้นี่
มันก็ไปแล้วแต่ว่าอยากจะมันหลบทางของหน้าเขาหันออกรถไฟมันอยู่นู่นนู่น
โอ้ยตันฮะ
เอาลงมาได้
ก็ให้วะ
ได้ข้อนี่
ก็ให้จ้ะ
โอ้ยสวย
เสาไฟเสาไฟ
เสาไฟหาตรงกัน
ที่ไหนวะ
เสียงเสียง ไปไปตัว
โอ้ยเล่นน้ำแต่ข้าวเดียวไหม
พ่อเออแม่แม่ขายของ
ถ้าเรารถดำมาอยู่ไหนวะ
ขายของ อุ้ยยังห่วงทายคลิปหลายของ
กลัวป่ะลูก
ของ
กลัวกลัว เฮ้ยบางเงียบตก
นี่ นี่หยังเลย
หนาวรถแอร์หน่อยลูกรถแอร์หน่อย หนึ่งแก๊ส เขาต้องรีบออกจากป่าตัวนี้ก่อน
โอ้โหโอ้ยต้นยาง
ที่นี่เชียงคานครับ ฝนแบบแห้ง ลมก็แห้ง เมื่อกี้เราตรงมานี่
ฟ้าเบิ่งเลยเขายังเหลือหน้า
นักท่องเที่ยวยังยัง
ก็ได้ก็งัดตัว
โอ้ต้นนี่ขันบ่ค่าขึ้นนี่เฮียลงอีกนี่เนาะ
ตัวนี้มันจะเก็บพันได้
ออกแล้ว
ออกก่อนในห้องออกก่อนนะห้องไม่ไหวแล้ว น่ากลัวมากเลย
น้ำอยู่ตอนฝนลิ่นตอนฝนก็ตกน้อยๆนี่เขาเขาเทมา
ตกแห้งตลอดนี่ ฮอดบ้านตาดบ่นี่วะ
รถไปบ้าน
เบิ่งบรรยากาศฝนตกลมแห้งบางเงียบตกพร้อม
มันเดือนไม่ได้เนาะ ใหม่นะ
เขาจะเลี้ยวนี่บ่ฮึ บีม
ก็ตรงเลย
ตรงวะ หลงทางแล้วเด่น ข้างหลังเป็นยังไงข้างหลัง
เดี๋ยว
ไม่ให้เล่นนะลูก
ไม่จะ
โอ้น้ำท่วมมองนี่มัน โอ้ยังหนักอยู่ได้ตอนนี้
แล้วน้ำจิท่วมไหม
เราซื้อของกินเยอะปากข้างกันสิ
ปากทางใส่
พวกเลือดพวกไก่เป็นต้มประจำกินเนื้อไก่เลยไฟ
เอาเลือดหนูอันนี้ต้องมาทวนหรอก
ก็จะ ไม่หรอก
จะซื้อไป
กับไข่เนี่ย
ตกประจำที่เดียว
ประจำแค่หน่อยใช่แค่ได้พอแล้ว ประจำมันหมดแล้ว
ปาโท แกงโตนแกงโตนฝนตก ลมแห้งพร้อมบังเห็บตกพร้อมต้นไม้ ลมทับทาง
ท่านอยู่ป่าเนี่ยเป็นตัวอย่างท่านจะบอกเขาว่าป่าเป็นอย่าง
ใหญ่ไป
โอ้หนักตลอดทางเลย เอ้ยเขาไปถึงมาทางนี้ไว้เมื่อกี้ เขามาทางไหนมึง
ทางนี้
ฮะ
ทางนี้
แต่โรงเรียนไหนอยู่
เมียนหมอเขาจะอ้อมวัดซื่อ
สาม
หนักจังหนักจัง โอ้ต้นไม้ล้มอ่ะมันมาคล้องนี่บ่วะ
ต้นไม้ข้างทาง
ต้นต้นไผ่ต้นไผ่ แสดงว่ามันหันแห้งมาหันเนาะ
เมื่อกี้ลมแบบแม่เลย
ก็ตอนนี้บ่เฮ็บเบิดแล้ว
อันตอนนั้นเปลี่ยนจุดเลย
ต้นยูคาต้นบางแง่ยังขาด
ไม่ต้องเกี่ยวกันเนาะ
เออมันดีตลอดนี่
ในกระโลกพายแบบแม่จนไปหล่นใหม่อะไร
พวกยุแกงกับพวกท่านเด็กขึ้นมาได้เข้าได้ขึ้นมาได้คนเดียวพวกยุแกงไว้ที่นั่งท่านขึ้นมาจะหมด
มาแล้วมาเลยมามา
ขึ้นมาแล้วตอนเข้าขึ้นมาเข้ามาขึ้นมาแล้วมันมีชื่อสอง
แต่ว่ามันมันผิดไงเพราะว่าพอเด็กเขาของงานเยอะแยะมาก มันจะคนอยู่ ไปเห็นจะมาทำงานเลย
เอาไว้ในรถนั่นแหละ บ่ได้มัดแล้ว
อ๋อยังเอามาไว้เลย
เดี๋ยวว่าที่
แล้วมันยังเอามาหมูข้ากับโลกบ่เอาโลกเลย
ไม่เอาไปกันแล้ว ยากเลย ป้าก็ห้องแห้งโอ้ ตื่นหลายจนหลงทางเลย จำทางมาได้เลย อืม ออกทางเดิมบ่ ทีม โอ้ทางนี้ก็แห้งคือกันวะมาบักไก่นึง
นั่งตลอด
ฮอดบ้านหมดเด้อนี่ พอมาตัดซอกหมดเด้อนี่ ข้ามทางไปนี่เบิดฝนมาจากเลย
เขาบอกว่าไปอีกข้างหนึงเป็นแดดข้างหนึงเป็นฝน
เนี่ยปิวมาไปร่มแห้งเตือน เก้าอี้นั่งก็ตกมาทางนอกบ้านมาเอาเด้อเจ้าของเฮียนน่ะ ก็บ่ไผอยู่เฮียน
เขาก็ยานคือกันตัวโอ้ยมันก็บ้านก็ว่าเป็ดเปล่าเขาบิน
เขาเจ้า เอ้า ต้นบักยุ่มหักบิน เป็นลาไปเลยต้นบักยุ่ม
ไก่ตอนนั้นเลยตัวอยู่หวานเนาะแต่เขากระจายกระจาย
ปลาทางขยะพุ่นน่ะออกจากถังโดย น้ำ
ได้แย่
น้ำล้นที่
ไม่ยอมยามข้าว
แล้วน้ำท่วมเด้อแถวนี้
น้องนั่งนั่งบ่นี่ เออน่านเลยอ่ะ
เชื่อ
ฝากไว้กระเป๋า
อยากแค่
เพิ่นสิไปเล่นน้ำบ่นี่ไปเด้อกำลังพอดี
มันจะมาเงื่อนมาเถอะ
กำลังพอดีครับผมไปเลยครับ
เขาเห็นต้นใหม่เขาไง
ว่าพอดีมันเย็น
น้ำใหม่มาพอดี
เย็นพอดีเนาะ อายุมันที่มันหาจังหวัด แดดแรงแล้วแบบเก็บลบ ลมแรงมา
ปล่อยให้แล้วนี่มันลาด
อันนี้พ่อที่มันเบิดนะนะเนี่ยปัดน้ำฝนนะ อีดีดีอีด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 ี โอ้ น้ำไหลทางเลยครับผม
มีบ้านถ้าถึงตรงแล้วเนาะ
นะครับรถก่อน โอ้ยเป็นไงเนี่ยพาไปเลยว่ะ ดำหน้าเดี๋ยวเลยเดี๋ยวผู้ใดถาบ้านเขาในบ้านเดี๋ยวเลย ใส่อึ่งเลยมาเรื่องเนาะ ใส่อึ่งแล้วเว้ย
โอ้ยบางหน้าที่มัน
ใส่อึ่งอยู่สวนยางเลยเว้ย
เสียงมันบ้างเก็บเราจับไว้ จะได้แอร์เด้อ